หลังจากเราปลดล็อกหน้าจอแล้วนะครับ ก็จะมีข้อห้ามต่างๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำงานตามขั้นตอนนะครับ ก็จะทำให้จอมันแฮงก์มันค้างหรือมันหน่วงนะครับ หรือบางครั้งก็จะกดเข้าไปในโปรแกรมที่เราลงไว้นะครับ กดเข้าไม่ได้นะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ ถ้าหน้าจอแฮงก์หน้าจอค้าง หน้าจอหน่วงหรือเกิดเข้าแอปไม่ได้นะครับ ให้เราทำการรีเซ็ตหน้าจอใหม่นะครับ วิธีรีเซ็ตหน้าจอนะครับ ให้เรากดปุ่ม Navi นะครับ รถทุกรุ่นนะครับ กดเหมือนกันหมดเลยนะครับ ปุ่ม Navi และปุ่ม Volume นะครับ สองปุ่มนี้นะครับ กดพร้อมกันแช่ไว้นะครับ จนกว่าหน้าจอรถจะดับนะครับ แล้วเราค่อยปล่อยมือออกนะครับ นะครับ เราก็ปล่อยครับ อันนี้เป็นการรีสตาร์ทหน้าจอใหม่นะครับ ไม่จำเป็นต้องดับเครื่องนะครับ หลังจากหน้าจอรีบูตแล้วนะครับ อีกที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือให้หน้าจอรถนะครับบูตระบบให้เสร็จก่อนนะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ จะมีอุณหภูมิหม้อน้ำขึ้นโชว์มาเป็นศูนย์นะครับ ให้มันออกจากเลขศูนย์ก่อนนะครับ เราถึงจะใช้งานหน้าจอได้นะครับ ระหว่างนี้ห้ามเสียบสายห้ามสัมผัสหน้าจอห้ามหมุนปุ่ม Command Center ด้วยนะครับ นี่ครับ โอเค อันนี้สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อ่า มันก็จะลื่นไหลปกตินะครับ ไม่หน่วงนะครับ โอเคครับ